หลาน นี่ครับพันธุ์บางแก้วนะครับ ลูกกระจอกผม เฝ้าดูบ้านครับ คอยเห่างู เพศเมียครับ เมื่อเช้ามันกัดกันแล้วมันไปกัด พี่ชายเจนะสองตัวรุมกัดเขา แต่ว่าไม่เป็นไรมาก ไปโรงพยาบาลแล้วครับ กินนมปะ กินนมไหม เมื่อเช้ามึงงับใคร ฮะ หลาน มีสองตัวนะครับพันบางแก้ว เดี๋ยวให้ไปดูอีกตัวหนึ่ง นู่นอีกตัวหนึ่งครับ เมื่อก่อน ไอ้มูหลันมันเด็ก ไอ้ตัวนี้กัดมัน พอตอนนี้ไอ้มูหลันมันโต ตัวนี้มันแก่ ไอ้มูหลันมันกัดคืนครับ เมื่อเช้ามันลุมกัน กัดเจ้าของ ตัวนี้หลินหุ้ย พันบางแก้ว หลินหุ้ย มันชอบกินขนมจากผมนะครับ ตัวนี้ กลางคืนจะเดินตามผมนะครับ เวลาส่องดูงู